แคชชั่นอ่าเอา
เอาไว้มันปรึกษาก่อนเหรอ
เวนแมปไม่โหลดอ่าโหลดแล้ว อ่า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็อยู่
เออสวัสดีครับสวัสดี
เพิ่งพูดแตกเฮ้ย เงียบๆแป๊บนึง อ่า
โอ้โห
ก็อยู่กับผมคนเดิมมาก็คลิปที่แล้วอาจจะ headshot นะฮะ ก็วันนี้ก็มาเล่นแมครับ ก็มีน้องๆมาเล่นด้วยฮะ เล่น เล็บเท
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้สาวๆที่รับชมอยู่ทุกท่าน อ้าว
เป็นไรครับ อ่า อันนี้ก็ ของเนี่ยที่ชื่อดากอนแฟตนะฮะก็ skin เขามาฮะ ไม่มีปัญญาแต่งเองอะฮะ คุณนี่ละ U A N U T
โอ้พูดอย่างกับว่าผมแต่งเองอะพี่เอ้ยผมยังไม่แต่งเองเลย
เอ้าพี่อ่ะพี่แต่งเองอ่ะ พี่ทำเองหมดเลย อ่ะเย็บ
ผมก็วันนี้ก็ภาคภูมิใจอะเออผมเล่นมานานกับนั้นแล้วไอตัวนั้นเหมือนกันไอตัวนั้นนั้นเพิ่งเล่นนี่นะ
อ่ะ ตัดไม้กันเลย
ตัดไม้เลย ถ้าผมเอาคนละต้นกับพี่แล้วกัน
โห
ยุบยุบ
อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของ Let's Play Survivor ฮะทำเดี๋ยวทำซีซั่นกันเลย
ซีซั่นแรกซีซั่นแรกตอนซีซั่นแรกตอนหนีตายจากหนีตายจากป่าหมดแล้วนะ ให้เสียงภาษาไทยโดยผมเอง โย่เอาใครมาอีกแล้วเนี่ย
อ่า
เอานะ โอ้นะ แล้วจะขึ้นไปยังไงล่ะทีนี้
อ่าถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะฮะ ก็ บ้านติดถนนก็มีเสียงรถกันบ้าง มีเสียงพัดลมกันบ้างนะฮะ
พี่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 ช่วยหน่อยพี่มาช่วยตรงนี้ผมอยู่หน่อยพี่พอดีผมกับนัทติดกันอยู่พี่ไม่สามารถออกกันได้
เอาไปไร
เอาพี่มาดูต้นไม้พี่ช่องมันมีช่องเดียวนัดลงมาเพราะผมผมตีบล็อกไม่ได้เออผมตีบล็อกไม่ออกอ่ะพี่ต้องตีอ่ะ โอเค โอ้ เอะ
มามามาเร็วๆ
ผมไม่รับประกัน เฮ้ยพี่พี่พี่ก้าผมไม่แน่ใจผมจะเด้งออกไหมพี่ พี่รับปัญหาผมอะ
เดี๋ยวถ้าเด้งก็เข้าใหม่สิคะ แหม
แบบว่ามันแบบมันจะเกิดปัญหาตอนที่อัดคลิปหรือเปล่า
ไม่หรอกไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวตัดต่อได้
แน่ใจไหม
น่ากลัว ไอ้นัทมึงจะตัดต้นใหญ่ทำไม มึงตัดไม่มีวัน
นัดนัดชอบคิดการใหญ่พี่เอออย่าว่าเลยพี่นัด
มันตัดไม่มีวันหมดหรอกพูดจริง
แล้วเอาขวานไม้ตัดก็ได้พี่ทำอะไรบ้างไหม เพื่อนผมยังไม่
ใช้เวลานานเข้าใจป่ะ
เพื่อนผม
หาต้นไม้ตรงนี้
โอ้โห อยากได้แอปเปิลสักอันจริงไม่เกินโอ้โหผสมพรปากจริงเลยได้ได้ได้แอปเปิลหนึ่งผล
ค่ะ
ผมนี่ผมนี่ผมนี่ปากปากดีสีจะปากเลยนะ
ทำไมกูไม่ทำไมกูไม่ทำ กู สามต้นน่ะ มึงตัดต้นเดียวได้แอปเปิลเหรอ
ผมได้แอปเปิลหนึ่งผลกับไม้สิบพันโอ้สมพรปากจริงๆ
คือแรกเดี๋ยวผมก็อาจจะ เอ่อ
นี่นะก็
ติด
ปากดีสีจะปาก
โหดร้ายก่อนนะฮะเพราะผม
ปากปากโยกโยก
ยิงตูด อ่าเอ้ยโห เกิดอะไร
พี่ก้านี่เป็นคลิปแรกที่หรือเปล่าเนี่ย
อะไรเนี่ย
ที่เป็นคลิปแรกที่หรือเปล่านี่มาอัดเนี่ย Minecraft เนี่ย
ช่างไม่
พี่เคยอัดคลิปเกี่ยวกับ Minecraft มาแล้ว
เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ channel ให้น้องๆไปกดติดตามกันด้วยนะฮะ
เออได้
โอเค
ถ้าผมมีเน็ตหรือมีเวลาว่างจากการเล่นเกมผมก็ติดตาม
อ่ามาเร็วๆอ้าวโห ไอ้น้ำมึงสร้างลงทุนว่า ถอด
เออไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไปช่วยนักตัดเองพี่เออผมช่วยนักตัดเองไม่เป็นไรพี่
ไป พี่ครับขวานนั่นน่ะ โต๊ะครับอยู่ข้างหลังพี่อ้าวโหแหลก
ใครมองมาเล่นกับพี่นี่ยิ่งด่าหนักกว่านั้นอีกพี่เชื่อผมเลย
เพิ่มเพิ่มแหลกเปล่าแหลกเปล่า
ฮะ
เพิ่ม
นี่ อะไรพี่
แหลกเปล่าแหลกเปล่า
อะไรนะพี่
แหลกไหม
ไม้
โอเค แต่ไม้เยอะถางถางอะถางป่าเลยอะ
หางป่าเลยโอ้ยพี่ไม่ไหวแล้วพี่มืดพอดีอะ
เลิก เลิกไปเลย
ไอ้ มืดพอดีอะพี่เอ้ย
เอาคลิปนี้สักกี่คลิปเองอะเอ้ยกี่นาทีอะ เลิก เอาคลิปนี้
นี่พี่ผ่าแล้ว
เนี่ย ตอนนี้โทรไปเอตอนนี้อัดคลิปไปสี่นาทีแล้วนะ
โอ้ผมต้องคิดการใหญ่
พี่พี่ได้ไหม ได้ไหมเดี๋ยวเอา เออตีแม่งเลยตีแม่งเลย
เฮ้ย เอาพี่ไปตีอยู่ดิพี่เพื่อนผมมีคนเชื่อง่ายอยู่ใครกันแล้วเด็ก
เพิ่มเพิ่มเดี๋ยวเพิ่มหน้าที่ตัดไม้ไปไหนเดี๋ยวพี่ถางดินไป
อะไร
ทำที่โล่ง โอเคอะ
โอเค นัดเอาขวานไหมนัดนัดเอาขวานไหมเอาขวานไหมนัด นัด นัดเอาขวานไหมเอาขวานไหม เฮ้ยพี่ผมไม่ตอบพี่ช่วยผมหน่อยดิ อ่ะครับเองนะครับ เดี๋ยวตัดช่วยนาแล้วกันเพราะว่าฉันก็ตัดได้เยอะอยู่
โอ้ พี่จะทำ ไหนเดียว ช่างมัน
ตอนนี้คงหมดแล้วแหละนะเด้อ ตอนนี้คงหนักหมดแล้วแหละนะเด้อ อ่าตัดต่อ
โห พี่ลืมอย่างหนึ่งที่สำคัญ
อะไรพี่ลืมคราฟหีบเหรอ
ไม่ได้พี่หาแกะก่อน เดี๋ยวไม่มีเตียงนอน
โอ้พี่พี่ แกโอเคพี่หาโอ้โชคดีแน่ที่ว่าเพื่อนผมนี่ชื่อนุไม่มาด้วย
เจอแต่หมูว่ะ
เฮ้ยลูเบน
รอตรงนั้นนานเดี๋ยวพี่หลง อย่าไปไหน
รูเบนพี่อย่าฆ่ารูเบนเพื่อนผมผมนี่ชอบ
นี่เจอแต่หมูจริงเหรอ
ผมนี่ชอบรูเบนนะเนี่ย หมูผมเนี่ย ผมไม่เคยฆ่าหมูเลยตั้งแต่ผมก็เล่น Minecraft มัน ถ้าไม่จำเป็นจริงผมก็ไม่ฆ่า เพราะมันคือสิ่งที่รักของผม
เดี๋ยวสงสัยต้อง
เฮ้ยแก้
ต้องลงไปหาเหมืองอ่ะ
เฮ้ยแก้แก้แก้ โอ้ยพี่ได้ได้เนื้อไก่หนึ่งตัว
ฮะ
ได้เนื้อไก่หนึ่งตัวไก่หนึ่งตัว
จะฆ่าทำไมแล้วเก็บไว้เพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์อย่างอื่นเดี๋ยวกูให้ฆ่า
เอามีอะไรบ้าง มีอะไรอะไรแอปเปิ้ล อะไรในใจแอปเปิ้ลนี่ฉันเหรอฉันก็มี พี่ได้แอปเปิ้ลสักอันอยู่ในที่ถังเปล่า โอ้ยดาบนั้นนะจ๊ะ
เฮ้ย
โอ้นี่ฟันกัน
เพิ่ม
อะไร
พี่เจลูกแกะขัง อย่างนี้ต้องขัง
เฮ้ย แล้วมันแกะนะผมฆ่ามันเดินเผื่อได้ขน
อย่าลูกแกะมันไม่ได้ขนไปหาเอ้าไปไหนลูก ลง
เอาพี่พี่ฮะพี่ปลูกพี่ต้องใช้เวลาในการปลูกข้าวแล้วพี่ โอ้เซนเนี่ยมีกันแค่สามคนเองโอ้แต่
เอ้า พี่ เฮ้ยโหมันหาไหนแล้วเอา
แก่มันไม่เคยอยู่เป็นสุขเลย
พี่เอา ขังมันเนี่ย
มามาเชตอนมีเชตอนเชตอนมาไม่อยู่ผมเชตอนอยู่ผมเชตอน มันไม่ต้องจะไม่จำเป็นแล้วนะพี่ แต่แรกพี่ต้องสอนมันอ้อมกันก่อนวิ่งจะขังแก่ได้
เจ๊ขังได้แล้วเว้ย ยิง
เออ โอเคพี่ความสำเร็จยิ่งใหญ่ตบมือผมจะตบมือให้แต่ตอนที่เดินผมไม่ว่าง <laughs> อ่ะนัดนัดอยู่ไหนอะ โอ้ยอยู่นั่นอยู่นั่น เพื่อผมเป็นคนชอบผจญภัยนะเอ้ยแอปเปิ้ลโอ้ไม่แอปเปิ้ล
ขังแกะได้แล้ว เชดโด ครั้งแรกของกู
เอ๊ะแอปเปิ้ลหายชิบหายแล้วโอ๊ยไม่หายไม่หายไม่หายเอานัด พี่พี่ติดต่อนัดที่นัดไปแล้วนะครับโอ้ยนัดอยู่นั่น
อ้าวนัด
เอานัดออก
หรือ
นัดหลุด
นัดหลุดไปแล้ว
โอ้หลุดโลกไปแล้วครับนัด
อ้าวทำไม หลุดโลกอะ
ไม่ครับแค่หลุดผมแค่คำเปรียบเทียบ หลุดไปแล้วคือแบบถ้ามันเล่นไวไฟอยู่แบบปกติของเพื่อนของผมนี่คือเครื่องเครื่องเพื่อนผมเครื่องผมนี่คือถ้าเล่นไวไฟปกติก็จะเล่นได้แบบปกติอ่ะ คือไม่เด้งออกก็เล่นไปก็เล่นกี่ชั่วโมงมันก็เล่นไปเลย แต่พอเล่นข้อมูลมือถือนั่นแหละโอ้โห
เออ
เอาแน่นอนไม่ได้พี่
นี่พี่เล่นข้อมูลมือถืออยู่พี่ไม่เห็นเป็นไรเลย
เดี๋ยวพี่โรงแรมมั้งพี่แบบรายเดือนเลยเติมเงินหรอ
เงินเอาเก้าเมเอ้เก้าบาทเอง เนี่ยตอนนี้พี่เก้าบาทเพิ่งสมัครไปเอง
ฮะ โอ้โห ผมสมัครสิบเก้าบาทหลุดเอาหลุดเอาโอ้โห พี่ใช้เครื่องอะไรเนี่ย
เออพี่ใช้พี่ซื้อซิมมาตั้งปีกว่าแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
ซื้อซิมพี่ใช้ซิมรุ่นอะไร
วันทุกคอ
เหมือนผมเลย สัญญาณบ้านผมไม่ดีมั้งพี่อยู่นี่มีแค่สองขีดเอง
เพิ่ม
ว่า
พี่ได้ฟาร์มข้าวแล้ว
อ่าแล้ว
ตาม
พี่ไม่มีน้ำพี่ก็ปลูกมันไม่ได้ เอ๊ะ
ตามมา เฮ้ยเจอแอปเปิ้ลเฮ้ยโอ้
ไอแอปเปิ้ลไม่โอเค แอปเปิ้ลดอกค่ะ
<laughs> ตามมาตามมาตามมา ได้ฟาร์มข้าวหนึ่ง
เออ ตอนแล้วแก่
มานี่พี่
แล้ว แล้วแก่น้อยผู้น่าสงสารละพี่
เออช่างมัน พี่ได้ฟาร์ม
จังหวะนี้ไงพี่มันเป็นแก่อ้าวพี่ทำไมไม่ทำแบบนี้อะพี่
เข้ามาพี่
ไม่ขุดน้ำทำไมพี่ไม่ขุดน้ำมันไหลลงไปล่ะพี่เออแบบนี้เลยนะ มีน้ำไหลมาพี่ทำไมพี่ไม่ขุดแบบนี้ล่ะ
โอ้อย่าขุดสิ
โอ้ วันนี้ไม่ต้องตักไงพี่
ไว้ งั้นแหละไว้งั้นแหละกำลังสวย
โอ้มันจะได้ไม่ต้องตักไงพี่ไม่ตักยากด้วย
ขอพันยังไงล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไปหาไปหานัดกันนะพี่เดี๋ยวเผื่อนัดไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน นัดเอ้ยจริงเลยนัดเอ้ย
ไอ้นัทแอปเปิ้ล
อ้าว
แอปเปิ้ล
เฮ้ยแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลเอ๊ะ
โอ้ยได้แล้ว แอปเปิ้ลน้องกว่า เออ
ได้แอปเปิ้ลสองอันนะโว้ย
เออแอปเปิ้ลดอกซ่าเออได้แค่อันเดียวเอง
นับนี่นับนับตามมานับนับตามมานี่ตามมานี่
นัด
เปิมเปิมนี่เปิมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราสร้างบ้านใกล้
เฮ้ยพี่ผมไม่มีอาวุธป้องเฮ้ยพี่พี่ได้เปิดโหมดผีไว้หรือเปล่าเนี่ยผมยังไม่มีอาวุธป้องกันตัวเองอยู่
น้ำ พี่ไม่เปิด
โอเค
ที่นี่เราเราสร้างบ้านอย่างนี้เลยอ่ะ นี่เราสร้างตรงนี้ดีกว่า
ผมไม่ เอาจริงๆนะพี่นะตอนเล่น Minecraft นี่มีเซิร์ฟหนึ่งที่ผมแบบว่าไม่ค่อยชอบสร้างบ้านเท่าไหร่ผมชอบออกผจญภัย ห้องโลกกว้างจะผม ก็ตายไม่น้อยเหมือนกันแหละ เออ ผมนี่ช่างเล่น Minecraft มีความสุขเหลือเกินผมฟังเพลงไปด้วยเอ้ยมืดแล้ว พี่มีพี่มีขนแกะกี่อันพี่ขอให้มีขอให้มีเก้าอัน
ไม่มีเลย
อะไร มีอะไรนะ
ไม่มีสักอันเลย
มีเฉพาะดอกกุหลาบใช่เหรอ โอ้ขอบคุณเพื่อนขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบเดี๋ยวเอาไม้ทำไม พี่ทำอะไรเนี่ย พี่หาแร่เหรอ
ก็ขุดลงมา เนี่ยขุดเนี่ยขุดขุดทั้งพี่เนี่ย
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวไปขุด
เอาเอาหินทำเตาถ่านก่อนพี่เอาถ่าน
โอ้ตอนนี้ผมมีไก่หนึ่งตัวจงว่าภูมิใจว่าผมมีไก่หนึ่งตัว ถึงเพื่อแย่งแอปเปิลผมไปก็เถอะ
เพิ่มเพิ่มหาหาถ่านเนี่ย
อะไร
ขุดหา
ฮะ อะไรพี่อะไร
ขุดหาถ่านขุดหาถ่าน พี่ต้อง
อ่า
ถ่าน
เผาพี่ก็เผาเองก็ได้พี่ขุดทำไม เผาเองไม่ดีกว่าเหรอ มีไม้ได้สามสิบเจ็ดอัน
เอาเองแม่งอะ นี่เลยสว่างแล้วมีแสงสว่างแล้ว
มีไม้
ตีแม่ง
ผมมีผมมีต้นไม้เสริมไม่เป็นไรพี่เราเก่ง
เร็ว
โอ้เราตัดต้นไม้แบบนี้ก็ได้พี่ไม่เป็นไรพี่ เราตัดต้นไม้แบบนี้ก็ได้แล้ววันนี้ผมจะไปหาหินในการทำอาวงอาวุธของผม เอ้ยนะอย่าเอาฉันไปนะโว้ย
นัดกับ
แล้วก็
นัดกับไอ้นี่นัดกับปื้มอ่ะขุดหาแร่ให้พี่หน่อย ใช้
เฮ้
ใช้รวมกันใช้รวมกัน
เมื่อ เมื่อขนาดนี้ผมจะไปหาอะไรเห็นไม่ก็ได้ แฮ่พี่ เมื่อขนาดนี้ผมจะไปหาแร่อะไร มองมองหินสักอันก็ยังมองไม่เห็นเลย
ตอนนี้เราก็มีแสงสว่างกันแล้วครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวพี่พี่กาพี่พี่พี่กาผมอยากมอบสิ่งสิ่งหนึ่งให้พี่เหลือเกิน
นอนเลย
แล้วเอาเอาเอาพวงกุหลาบผมไปซะเถิด เราแอ้นผมมาก อ้าวนี่ฟังผมอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมผมได้ที่ขุดสองอันนะ พี่กา โหลโหล โหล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 
รอรอรอ
พี่ได้ยินผมไหม
ได้ยินครับได้ยิน
โอ้เหมือนผมมันผมได้ที่ขุดสองอันนะพี่ พี่ให้ผมเหรอ โอ้ ไงต่อเลยพี่ แล้วเมื่อไหร่ข้าวมันจะเกิดล่ะพี่ เอาละอย่างแรกผมต้องมีอาวุธไว้ป้องกันตัวก่อนเลย
เฮ้ยเจอเหล็กพระเจ้า เฮ้ยเหล็ก
เดี๋ยวบอกพี่ตายเหลือพี่เจอทองอ่ะ พี่เจออะไรพี่พี่เจออะไร
เจอเหล็กเชโดขุด
เฮ้ยมัดไอรอนโอ้ไม่โอ้ย
อย่าวางดิอย่าอย่าใช้ร่วมกัน เดี๋ยว
พี่ต้อง
พี่ทำ
พี่ต้องหารสามพี่ต้องเอาเหล็กมาหารสามนะพี่
ขุดไดมอนด์
พี่ต้องเฮ้ยแค่ เดี๋ยวข้าได้เวลาฆ่าแจ้ตัวแล้ว
เจอ
ผมเจอ
ครับหินเนี่ย
พี่ผมเจอแจ้หนึ่งตัวแล้วแล้วผมกำลังจะฆ่ามัน ไม่ทันแล้วผมฆ่าไปแล้ว
เผาแม่งเลยครับนี่
เฮ้ยพี่แบ่งทองให้ผมหน่อยก็ดีนะ
อ่ะทอดทอดเอาเอาทอดไปเอาทอดไป
อ่าพี่เออ ของขวัญจากพระเจ้า
ไอรอนอย่าอย่าไปทำอะไรหมดนะเดี๋ยวพี่ครับถังกับ อันนี้ที่ขุด ที่ขุดเดี๋ยวเก็บไว้ขุดพวกทองไดมอนด์ ถังเดี๋ยวพี่เก็บไว้ใช้ทำฟาร์ม
แล้วพี่เจอทองมันทำไมทองมันทองมันนี่
เฮ้ยเก็บ
ทองมันนี่กากกว่า
ทำ
ไม้
ทำรางรถไฟ
รางรถไฟโอ้พี่พี่รู้ไหมมันแล้วทองมันทำรางรถไฟได้กี่อัน ไม่ถึงสี่อันไม่ถึงสิบไม่ถึงสิบอันเลยด้วยซ้ำ
นี่นี่นี่ ทุกคนหีบหีบบนกล่องเนี่ยหีบหีบบนโต๊ะค้าเนี่ยใช้ร่วมกันนะ ไม่
เออได้พี่
แบบ
ได้พี่มีอะไรผมก็จะเอาไปพี่อืมใช้ร่วมกันได้เลย เดี๋ยวเย็นพี่มีไดเดี๋ยวนี้มี
พี่
diamond สิบอันผมก็เอา
พี่
diamond สิบอันไป
ขอร้อง พี่ขอร้องที่หีบอะที่ขุดเหล็กอย่าเอาไปไหนนะ พี่เก็บไว้
เออได้ ไม่เป็นไรพี่ผมไม่เอาไปไหนผมจะเอาไว้กับตัวเองเนี่ยแหละเอ้ยแอปเปิลผมผมขอแอปเปิล
โอ้แอปเปิลเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแอปเปิลมันมันยังกินไม่ได้หรอกเพราะพี่ปิดโหมดซอมบี้ไว้อยู่ รออาหารมันไม่ลด
โอ้โหก็จริงของพี่นะ เอาปีแก้ไปแล้วกัน โอ้นัดแม่งลงไปลึกมากๆเลยนัดรอ รอไอ้แน่แล้วพี่ผมเกิดมาหาทางเครื่องนิดหน่อยพี่ ผมเกิดปัญหาว่าเครื่องผมมันจะจอดำมืดไปเราก็กลับมาเล่นใหม่ได้ขอเวลาแป๊บนึง
รู้ป่ะใครใครเอาน้ำอ่ะไอ้ใครใครตักน้ำราดไป
ใครทำวะเนี่ย เฮ้ย
<laughs> มัน
พี่นี่โอ้ยเล่นแบบนี้ทำเพื่อ
<laughs>
ยังไม่อยากยังไม่ถึงสงกรานต์ยังไม่อยากเล่น นี่แสดงว่ามีเหล็กมีถังไว้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
เอามาเลย เอามาเลยมันจะไปคั้นนมวัวตอนนี้เล่นอะไรแบบนี้เดี๋ยวก็จำเดี๋ยวก็จมน้ำตายหรอก เออพี่นัดบอกพี่หรือยังเรื่องเรื่องนัดจะไปเรียนว่ายน้ำอ่ะ
ไม่รู้
จันจันนี้นัดจะไปเรียนว่ายน้ำ
อ๋อเหรอโอ้ยอยากว่ายน้ำแข่งนะป่ะ
อยู่ศรีเทพ
อยาก ไหน
นัดจะไปเรียนว่ายน้ำอยู่ศรีเทพ
หือ พี่เจอแล้ว
นัดอาจจะไม่ได้เล่นก็ได้ ผมก็เลยมาบอกพี่ไว้ก่อนก็คงจะมีแค่เราสองคนนั้นแหละ เฮ้ยพี่ผมเจอถ้ำ
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
พี่ ผมเจอถ้ำผมเจอถ้ำไม่ผมลงไปแล้ว
ลงเดี๋ยว ตาย
ผมขุดมาลงไปแล้วพี่มาพี่มาตามชื่อผมเนี่ย
มาพี่ขุดทานอยู่พี่ขุดทานอยู่
แน่ อ่าผมจะเปิดเขาพบเปิงไว้พี่ตามผมทันแล้วกัน ผมไม่ต้องห่วงผมไปไม่ไกลหรอกเพราะว่าคบเพลิงผมมีจำกัด ถ้ำนี้เหมือนไม่มีอะไรนี่ แต่ก็กว้างอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวกว่าเดี๋ยวคุณหาเลขเลยคุณหาเลขดวง
แน่
หาเลขโดรัน
หาเหล็กหาหาหาพี่มาหาผมยัง
ไปมึงว่าพี่ขุดหาทางเอ้ยพี่ขุดทานอยู่ กำลังไปไป
พี่คุณ คุณว่าพี่พี่มาตามทางมาไหนบอกนัดด้วยบอกนัดขึ้นมาด้วย นัดไม่ใช่การการเดินปุ๊บโอ้แจ็คพอต
มัน
แจ็คพอตแจ็คพอต
ทำไม
เจอเหล็กเพียบเลย
เออคุณ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเฮ้ยพี่ผมกลัวหินหนืดถล่มอ่ะ
ไปลูก ฮะ
ผมกลัวหินหนืดมันถล่มอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ขุดไปเถอะ
ไม่เป็นไรเนี่ยผมก็อย่าโดนทับดิ เยดโดโอ้โห ได้เท่าไหร่เนี่ย
โอ้พี่พี่เจอเหล็กเหมือนกัน
โอ้โห
พี่ขุด
ว่ามันจะมีเยอะมีหกอันหกเจ็ดเจ็ด เฮ้ยพี่
พี่ได้ครับ
พี่เอาซอสมามากแค่ไหนเนี่ย
ผ่านเอ้ย เพิ่มมาขุดดิเพิ่มฐานเนี่ยขุดดิ ที่
ทำไมทำไมต้องเรียกผมด้วย แล้วนัทอะพี่นัทพี่บอกนัทขึ้นมายังไง นัทช่วยชาญเรื่องการดำถ้ำเพราะว่านัทจำทางได้ดีอะ น่าจะเจอ dungeon นะเนี่ย คิดเหมือนผมไหมพี่น่าจะเจอ dungeon นะว่าไหม
เพิ่มเพิ่มเนี่ยเพิ่ม
แบบนี้
เลิกเลิกขุดฐานเลิกขุดฐานก่อนมาพี่ก่อน
นะ เดี๋ยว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 ผมได้อ่านอยู่ ผมก็ต้องการใช้
ว้าวเจอเหล็กครับท่าน
โอ้โหเจ๊เจ๊
เจอเหล็กเจอถ่านเต็มเลยมาเลยมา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 
บอกบอกให้นัทบอกให้นัทช่วยบอกให้นัทช่วยผมไม่ว่างบอกให้นัทช่วยหน่อย เหล็กเหล็กทองเป็นของเป็นของเป็นของนอกกายแต่ถ้าเพชรหายผม
ว้าว
ผมต้องไปเอามาให้ได้
เจอเหล็กอะครับ เพิ่มพี่เจอเหล็กอะ
นะผมรู้ ผมไม่ว่างพี่ต้องให้นัทไปช่วยเองอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเพิ่มเพิ่มมาขุดแร่หมดเลย แถบนี้
นี่
เต็มเลย
พี่พี่คิดว่ามันมีที่ขุดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยพี่ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังชมเราอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ไม่ชมหรอกพี่ยังไม่เอาลง เดี๋ยวถ้าเอาลงแล้วเขาเขาก็ชม
พี่ยังไม่อัพคลิปพี่ยังไม่อัดคลิปเลยเหรอ
เอา อัพทำ
พี่อัดพี่อัดอยู่ใช่ไหม
พี่
พี่อัดอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่จะอัพลงยังไงแล้ว ทำ
คือคือมันก็มีแต่พี่
ว้าวเจอเหล็กแก้วเต็มเลย
เออสรุปคือมันก็จะมีแต่หน้าพี่ขึ้นหลายมาแล้วคือตอนนี้ผมรักคนแรกอ่านอยู่
ใครไม่เคยทำปะ
โอ้จะไปเป็นดาราผมก็มีช่องเหมือนผมเหมือนกันนะพี่แต่ผมเคยอัพคลิปของเพื่อนผมลง คลิปโคตรตลกอะ คลิปมันเป็นคลิปตลกของเพื่อนผมอะเอา
อ๋อ
ไปทำ มันเป็นคลิปตลกของเพื่อนผมทำนัดดินัดผมเล่นละครกันสี่ตอน แต่ไม่ไม่ค่อยมีใครดูอะ อะไรวะ
แชร์ในเฟซบุ๊ก แชร์ในกลุ่มอะไรเงี้ยก็อะไร
เอาพี่ว่าไง พี่เจอเหล็กกี่อัน เออพี่อย่าวางอะไรแต่แถวนี้เดี๋ยวหินเดี๋ยวจะถล่มลงมาตายห่างกันหมดเลยเฮ้ยแบ็คแมน
ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับคุณผู้ชม บ้า
ไม่ นัดไปช่วยขุดเลยไปถึงเลยนัดไปช่วยขุดไปช่วยพี่เขาขุดเลยเพื่อที่จะฆ่าแบ็คแมนเล่น โอ้โหฆ่าฆ่าไม่ได้สักตัวเลย แบ็คแมน โอเคครับ พี่พี่ก้าไม่เคยสังเกตใน Minecraft ไหมพี่
อะไรนะอะไรอะไรอะไร
พี่ก้า พี่เคยสังเกตใน Minecraft เวอร์ชันศูนย์จุดศูนย์จุดแปดศูนย์จุดสิบศูนย์จุด
ทำไม
มันก็จะมันเจอป้ายข้างฉากใช่ไหมพี่แบบว่ายิงมันก็โดนเราเลย แต่พอมาแถวสิบสองนี้มันค่อนข้างเก่งใช่ไหมพี่โอ้โหไม่ว่าไงไม่ว่าเจอเราปุ๊บมันยิงเอายิงเอาเลย
กับ
โดนทุกนัดเลย หรือพี่ไม่เคยโดน เฮ้ย แจ็คพอตอีกแล้วเจอเหล็กอีกแล้ว พี่เขียนทำไมอ่ะทำไมพี่ไม่พูดอ่ะ
ขี้เกียจพูด
โอ้โหพี่ไม่ขี้เกียจพิมพ์หรือไงผมมันขี้เกียจพิมพ์
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนด่วนขึ้นบนด่วนเดี๋ยวหลง
เอาแป๊บนึงแป๊บนึง ผมขอขุดโอ้ ผมไม่จะบอกพี่เขาดี อ่ะ ที่ผ่านแล้ว
เช้าแล้วข้างบนเช้าแล้วข้างบนเช้าแล้ว ฝนตกด้วย ข้าวกำลังโต
เจ้ามี ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ข้าพเจ้าไม่รู้จะออกจากรูไหน
พี่ได้เหล็กมายี่แปดอันดูในเตาในในเตาเผาเลย
ไม่รู้ จากรูไหน
นับดูดิพี่ได้เหล็กมายี่แปดอันดูในปัดในเตาเผาเลย คนรวย
เจ้ามีไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้ข้าพเจ้าออกจากรูไหนเข้ามาจากรูไหน
เออ นับ ได้เหล็กเว้ย
ไม่ได้ช่วยด้วยไม่รู้ว่ามาจากทางไหนโอ้ยเจอแล้ว
พูดเยอะ
เอาล่ะ ตอนนี้เรามีหกสิบเอ็ดอันแล้ว พี่พี่เห็นอะไรเป็นคนบินรอบตัวผมหรือเปล่า พี่ เห็นตัวพี่เห็นอะไรเอาบินรอบผมหรือเปล่าพี่
พี่ใช้ดาบเหล็กอะ <laughs> เหล็กแม่งเยอะจัดอะ
ตามไปด้วย ขอก่อนอีกก่อนอีกครบชุดเลย เออ
ขวาเหล็กพี่ก็ใช้ละเหล็กแม่งโคตรเยอะอะจริงๆต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำรองเท้าเพิ่มทำหมวก
ต้องไปเขาเลิกแล้วพี่ โอ้ยไอ้เหี้ยพี่คือจุดหมายสูงสุดของเราคือ diamond แล้วไป Nether พี่
เกาะชุด
เราเราอย่าเพิ่งท้อพี่เราอย่าเพิ่งท้อ ไม่ใช่เป็นเหล็กไปที่ จะเอาแต่ละครั้งไม่ได้เลยครับ เนี่ย ที่เหล็กที่ไม่เอาใช่ไหมไม่เอา ขอแค่สองอย่าง ต่อเลย
เดี๋ยวพอทำชุดเกาะเสร็จนะพี่จะปิดคลิปไปนะ
ต่อไม่ได้ อะไรพี่ ปิดคลิปเหรอ เรื่องอัดคลิปเหรอพี่
ได้รองเท้าแล้วเว้ย <laughs> ได้รองเท้าแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแย่เหล็กผมอย่าเพิ่งแย่เหล็ก
เท้าแล้วเว้ย
ต้องการทำที่สุด ทำที่สุดทำที่สุดไปที่แย่ ไอ้ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเอาไปผมต้องการทำที่คูณผมต้องการทำกริดเดี๋ยวนะนะ นะไปได้อะไรที่เป็นเหล็กเนี่ยหรือพี่เขาแย่งไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนเราเราต่างเรามีดาบเพื่อน ขันน้ำเลย โอ้พี่ฝนตกแบบนี้ต้นข้าวมันไม่เกิดเลยพี่ พี่เอาเหล็กมาใส่หีบเด้อผมต้องการหีบเหล็ก ไม่งั้นผมเอาจากพี่เลยนะ
ได้หมวกแล้วเว้ย <laughs> ได้หมวกอันนึงแล้ว
พี่เอาเหล็กโอ้ยถ้าพี่ไม่เอาเหล็กไปแล้วผมจะฆ่าผมผมจะฆ่าพี่
ต่อไปกลับ
โอเคสามผมขอแค่สามอัน
เดี๋ยวพอ
ไม่มากไม่มายเลย
เดี๋ยวพอพี่ทำชุดเกราะเสร็จก็ต่อไปตามปื้มมาถ้าไม่พอเดี๋ยวลงไปหาเหล็กกันเพิ่มกัน ในคลิปหน้า
ครบอยู่แล้วแยกเอาไปตลอดเลย
โอ้ตอนนี้อัดไปยี่สิบห้านาทีแล้วนะฮะ ถือว่านานนะ
เร็ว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 เหมือนเร็วเหมือนนาฬิกาบ้านผมเลย เร็วเหมือนนาฬิกาบ้านผมเลย เอาละพี่พี่เราควรมีคำคมติดต่อท้ายหรือเปล่าพี่ คำคมประจำวันนี้คืออย่า อยู่บ้านนะอย่านิ่งเดียวดายระวังไปไฟจะได้มีเล่น ไม่มีคำคมนะ
อ่าก็เดี๋ยวจะจบคลิปกันแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราทำชุดเกราะ เดี๋ยวรออีก เดี๋ยวรอเหล็กอีกสักสามอันนะฮะ รอสักครู่ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวตอนนี้ก็
เอ้า แย่งเลยผมตีแล้วผมจะฆ่าพี่
นะ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมา หาแร่กัน นะฮะ
พี่
โดยไม่ต้องขึ้น ขึ้น
เขา
ข้าง
สายเหลืองเขาจะไปขุดทองครับผมเขาเป็นสายเหลือง
นะ นะเปิ่ม เปิ่มไหนวะ อ่าอีกอันหนึ่ง ทำชุดเกราะเสร็จ ปุ๊บได้แล้ว
เอานัดเอาให้นัดเลยพี่นัดไม่ค่อยได้พี่บอกนัดเอา
ได้ชุดเกราะแล้วเปิ่มอื้อปิดคลิปไว้ปิดคลิป
บอกนัดนัด
ถือดาบกัน
บอกนัดเอาดิเอาพี่นัดทำไม
เฮ้ยโทษโทษโทษ
บอกนัดเอาดิเอาบอกนัดเอาดินัดที่ไม่ได้อะไรอยู่พี่บอกนัดเอาดิ นัดเงียบหลายชั่วโมงแล้วนะเนี่ย
มามาปิดคลิปครับปิดคลิปปิดคลิป มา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 ปิดคลิป
ปิดคลิปปิดปิด
อ่าก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe และแชร์นะฮะมีอะไรสอบถามที่ใต้คอมเมนต์นะฮะ ก็คลิปนี้ก็พูดไปเรื่อยไป เล่นเรื่อยไป นะฮะ ก็เดี๋ยว
ปิดคลิปกดเข้า
เนี่ยสอบถามเดี๋ยวให้ลิงก์เฟซไว้ให้ฮะเอา
ออก
โอเคฮะ ให้ลิงก์เฟซไว้ทุกคนเลยฮะสามคนนี้
เอา
ผมรอสุดนะฮะ ไปดูรูปในเฟซได้ผมรอสุด
นัดอะ
นะครับ ก็
นัดออกไปแล้ว
คลิปเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับบายบายดิเปิ้ม
โอ้บ๊ายบายครับ
ครับ